เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับมาละเวยมาละหวาเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงไทยเซตแต่เมกาช็อกล่าสุดพรพรรณลากครอมบี้สู่ top 1เวทีอเมริกา ซึ่งก็เรียกได้ว่าเหลือจะเชื่อ ยังรวมไปถึง Columbus Fury ครับออกมายกย่องเจเจนุสาราต้อมคำตำนานเซตเตอร์ของไทยเราว่าเป็นเซตเตอร์ที่มาแล้วมาพร้อมความโชคดีมาพร้อมโชคลาภและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเรื่องราวเกี่ยวกับลีกของเยอรมันกับพิมพิชยาที่ล่าสุดนั้นโอกาสคว้าแชมป์เข้าใกล้ที่สุดเต็มแก่แล้วนะครับในแมตช์ชิงอันดับที่1เกมแรกเนี่ยเอาชนะเดรสเดนพร้อมกับลงสนามและก็ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลลีกสหรัฐอเมริกาครับก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงวอลเลย์บอลสาวไทยกันไปเยอะๆมากๆตั้งแต่แมตช์แข่งออลสตาร์กับเกาหลีใต้รวมถึงทางสื่อเกาหลีหรือว่าทางโค้ชคังซองฮยองเนี่ยก็อยากได้สาวไทยเราไปร่วมทีมพอเห็นการแข่งขันพอเห็นฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวครับอยากจะได้สาวไทยเราเข้าไปเป็นโควต้าเอเชียของโคเวอร์วีลีกซึ่งตอนนี้ก็เป็นไปแค่ตัวสำรองอยู่จะสับเปลี่ยนกันตอนไหนยังไม่รู้นะครับต้องรอเปิดฤดูกาลณเวลาปัจจุบันนี้สาวไทยเรากำลังฟอร์มฮอตกำลังฟอร์มดีโดยเฉพาะตำแหน่งดาวรุ่งแล้วก็ตัวหลักที่กำลังจะขึ้นมาแทนชุดใหญ่ทั้งยูฟ่าทั้งณัฐนิชาหรือว่าณัฐิมาเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีฟอร์มเด่นกันทุกคนแต่ว่าเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับมาพูดถึงลีกสหรัฐอเมริกากันบ้างที่ก่อนหน้านี้เราก็เคยอัปเดตกันไปยาวๆกับพรพรรณเกิดปราชญ์หลังจากพาทีมออร์แลนโดชนะมา 9 เกมติดบันทึกเป็นประวัติศาสตร์สูงสุดของลีกอเมริกาและล่าสุดตอนนี้ Orlando Valkyries ของพรพรรณครับก็ยังมีลุ้นแชมป์เต็มแก่เพราะได้ผ่านเข้ารอบเพย์ออฟ 4 ทีมสุดท้ายในการลุ้นแชมป์ลีก PVF ร่วมกับโอมาฮาร่วมกับแอตแลนตาไวท์และก็ร่วมกับอินดี้อีกไนท์ซึ่งตอนนี้การันตีไปแล้ว 3 ทีมนะครับอีกทีมหนึ่งอย่างอินดี้อีกไนท์เนี่ยก็ยังไม่การันตีเพราะว่าแกรนด์ราปิดหรือว่าซานดิเอโกโมโจยังมีโอกาสแซงได้อยู่ซึ่งเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงก็เกี่ยวข้องกับพรพรรณชมพู่ของเราโดยตรงนะครับกับสถิติของเพื่อนร่วมทีมตัวรุกขวัญใจตัวรุกคู่หูอย่างอาเบอร์ครอมบีครับที่ล่าสุดนั้นบันทึก record ของโปรวอลเลย์บอลไปที่เรียบร้อยกับการทำแต้มจากการโจมตี 398 คะแนนซึ่งสูงที่สุดในรายการ PVF นะครับและก็เป็นการทำคะแนนเพียงคนเดียว ที่จารึกประวัติศาสตร์ในตอนนี้ ซึ่งทางสื่อของอเมริกาเองก็ได้ออกมาบอก New Record ของอเบอร์ครอมบีนะครับที่ตอนนี้กำลังสร้างประวัติศาสตร์มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในซีซั่นเดียวกับการทำคะแนนจากการโจมตี โดยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นตัวเซตคู่บุญอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์แหละครับที่หลังจากมีการประกาศไม่กี่วันอเบอร์ครอมบีเองครับได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่พรพรรณเลยว่าโอ้โหนี่แหละคือคู่หูของฉันนะครับคือออกมาบอกประมาณนี้เลยนะซึ่งก็มีคอมเมนต์ออกมาอย่างมากมายนะครับบอกว่าอเบอร์ครอมบีเองคือคุณตีบอลได้อย่างชำนาญและก็มีทักษะสูงรวมถึงวินัยในการเล่นและคุณเป็นนักกีฬามืออาชีพที่ดีมากซึ่งพรพรรณเองก็ได้เข้าไปแสดงความเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ของอเบอร์ครอมบีด้วยนะครับก็มีสติ๊กเกอร์รูปไฟกับรูปหัวใจที่บอกว่าโอ้โหคุณมันร้อนแรงจริงๆสถิตินี้เนี่ยยากที่จะตามทันจริงๆครับเพราะว่าอันดับ1เป็นอเบอร์ครอมบีนะครับที่อัปเดตออกมาล่าสุดแต้มเนี่ยเยอะมากกว่า397คะแนนเป็นตอนนี้เนี่ย399คะแนนจากการโจมตีนะครับและก็ลงเล่นไป93เซตซึ่งยังรวมถึงมีสถิติการทำคะแนนต่อเซตเนี่ย 4.29 คะแนนนำห่างเอ็ดมอนด์ลีดจากแอตแลนตาไวท์นะครับที่ลงเล่นไป99เซตทำได้เพียงแค่358คะแนนจากการเล่นเกมรุกโอ้โหแล้วก็นำเทเลอร์อัสซานีนะครับจากเอ็ดดี้อิกไนท์เนี่ยที่ทำไปเพียงแค่344คะแนนซึ่งตอนนี้อาเบอร์ครอมบีผมว่าน่าจะเป็นอันดับ1และก็ยังนับได้ยาวๆอาจจะไปถึง400คะแนนเลยก็ได้เพราะคะแนนรวมทั้งหมดของอาเบอร์ครอมบีนะครับถึงแม้ว่าจะทำแต้มจากการโจมตีได้เยอะเนี่ยแต่การทำแต้มทั้งหมดเลยทั้งการบล็อกทั้งการเสิร์ฟหรือว่าแต้มหลายๆจังหวะเนี่ยอาเบอร์ครอมบีเป็นอันดับ2ของลีกนะครับที่ทำไป437คะแนนอันดับ1เนี่ยเป็นเอ็ดมอนด์ลีดครับที่ทำไป443คะแนนแต่ว่าลงเล่นมากกว่าอาเบอร์ครอมบีถึง6เซตด้วยกันถ้านับเป็น6เซตเนี่ยก็2เกมที่ลงเล่นมากกว่าอาเบอร์ครอมบีแต่ได้นับเรื่องของเฉพาะการโจมตีในเกมรุกเนี่ยอาเบอร์ครอมบีเป็นอันดับ1ยากที่ใครจะตามทันมากๆก็ต้องบอกว่าสถิติไม่เคยโกหกใครนะครับแล้วพรพรรณเองผมว่าส่วนสำคัญและก็เป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยทำให้เจ้าตัวพังงาดขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับโดยพรพรรณเกิดปราชญ์ตอนนี้แอสซิสต์ไปทั้งหมด927แอสซิสต์กับมีสถิติการแอสซิสต์ต่อเซตเนี่ย 10.91 คะแนนและลงเล่นไปน้อยมากๆเพียงแค่85เซตนะครับยังตามหลังฮินี่ซิดนีย์คนดีคนเดิมที่ลงเล่นไป99เซตเนี่ยทำไป 1,129 แอสซิสต์ถือว่าทำได้เยอะมากนะครับและก็ทำลายสถิติของฤดูกาลที่แล้วไปเป็นที่เรียบร้อยที่ฤดูกาลที่แล้วนั้นอีแวนแอสลีย์ทำไป 1,000 แอสซิสต์ถ้วนหรือว่ากลาสชิลเดสเนี่ยทำไป976 แอสซิสต์รวมไปถึงนุสราต้อมคำในปี 2024 นะครับติดอันดับที่ 3 ทำไป 932 แอสซิสต์ตอนนี้พรพรรณเองก็ใกล้จะแซงนุสราแล้วส่วนสถิติในปีที่แล้วของลีกโปรวอลเลย์บอลนั้นผู้เล่นทำแต้มจากการโจมตีมากที่สุดก็เป็นครูซี่ที่ทำไป 395 คะแนนก็ยังน้อยกว่าอเบอร์ครอมบีก็จริงๆนะครับอเบอร์ครอมบีเนี่ยยังครองอันดับ1ในประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลลีกอเมริกาที่ทำแต้มได้มากที่สุดคือเอาจริงๆผมไม่ได้ตกใจกับสถิตินี้นะครับก็เห็นอยู่แล้วว่าอเบอร์ครอมบีเริ่มฟอร์มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วพรพรรณเองก็เซตเข้าไม้เข้ามือหลายจังหวะทุกช็อตเลยก็ว่าได้นะครับแต่ที่ผมดีใจและก็ทึ่งก็คืออเบอร์ครอมบีโพสต์ภาพคู่พรพรรณหลังจากมีการประกาศออกมานั่นก็หมายความว่าเขาน่าจะยอมรับในตัวพรพรรณแหละครับที่เคยเล่นร่วมกันในลีกเกาหลีกับ IBK แล้วมาตามเล่นในกันต่อกับลีกอเมริกางานนี้ยังพาออร์แลนโดเนี่ยลุ้นแชมป์ได้อีกก็ไม่แปลกใจเลยที่ทั้งสื่ออเมริกาทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งโค้ชรวมถึงอเบอร์ครอมบีออกมาชื่นชมพรพรรณของเราซึ่งในเกมต่อไปครับสำหรับ Orlando Valkyries นะครับจะเป็นการเล่นเกมเยือนเจอกับอินดี้อิกไนท์ในวันที่ 25 เมษายนนี้ในเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งชนะ Columbus Fury มา 3-0 เป็นการแข่งขันระหว่างนุสรากับพรพรรณนะครับตำนานมือเซตของไทยเราทั้ง2คนซึ่งพรพรรณเองก็ทำไปได้37 แอสซิสต์กับ8ขุดบอลนุสราเองก็ทำไปได้ทั้งหมด24 แอสซิสต์กับ5ขุดบอลและก็ทำกันไปคนละ1คะแนนสำหรับเกมนี้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การโจมตีของผู้เล่นแนวรุกออร์แลนโดเนี่ยทั้งอเบอร์ครอมบีลินซี่วันเดอร์ไวท์คาสบาฟอเตอร์นาตาลีคือมีเปอร์เซ็นต์สูง 50% up กันทุกคนเลยก็ไม่แปลกใจนะครับที่ทำให้ทีมชนะและก็กลับมาฮึดสู้ลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับ Orlando Valkyries ต้นสกัดของสาวไทยเราอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ที่อยู่อันดับ 3 ของตารางในลีกของอเมริกาส่วนอีกสโมสรหนึ่งในลีกอเมริกาครับก็เป็นลีกเดียวกันนะก็เป็นสโมสร Columbus Fury นะครับอัปเดตออกมาล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ภาพนุสราครับพร้อมกับได้รับเงินรางวัลหรือว่าเงินจากการ support จากสปอนเซอร์ซึ่งนุสราเพิ่งมาร่วมทีมแต่ว่าได้ขึ้นปกเป็นภาพแรกนะครับ Columbus Fury ก็เหมือนภูมิใจกับนุสรานะที่เป็นจิ๊กซอว์หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมนั้นได้รับรางวัลจากสปอนเซอร์เป็นจำนวนเงิน 4,600 US ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 130,000 บาทซึ่งจำนวนเงินนี้ครับมีที่มาที่ไปนะการที่เขาโพสต์ภาพนุสราพร้อมกับมีแคปชั่นว่าขอบคุณอย่างสูงสำหรับสปอนเซอร์ที่สนับสนุน Columbus Fury มาโดยตลอดกับการเติบโตในวอลเลย์บอลซึ่งเงินรางวัลนี้ครับก็ได้จากการเสิร์ฟ ace ทั้งหมดของสโมสร Columbus Fury ที่เสิร์ฟได้แต้มไปทั้งสิ้น 46 ace โดยได้ ace ละ 100 ดอลลาร์รวมทั้งฤดูกาลตอนนี้เนี่ยก็เป็นเงิน 4,600 ดอลลาร์นะครับและก็จะนำไป เปลี่ยนแปลงชีวิตโดยที่ไปช่วยเยาวชนในเมืองเซนทรัลโอไฮโอได้เข้าถึงกีฬาวอลเลย์บอลพร้อมกับมีการฝึกสอนและก็โอกาสในการแข่งขันในลีกของอเมริกาเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นการบริจาคการกุศลของสปอนเซอร์ Columbus Fury นะครับ โดยที่มีภาพนุสรา อันนี้ผมแปลกใจมากนะ เพราะว่าปกติถ้าเกิดเป็นรางวัลแบบนี้ ภาพกราฟิกเนี่ยอาจจะเป็นภาพรวมทั้งทีม แต่นี่เอาเพียงแค่ภาพนุสรามาเพียงคนเดียว ซึ่งก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ของ Columbus Fury ไปแล้ว แล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนๆในสนาม เพราะพอลงมาแล้วเนี่ยสภาพทีมเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ เล่นดีเล่นได้ แล้วก็ช่วยเป็นเดอะแบกให้กับสโมสร ถึงแม้ว่าตอนนี้ Columbus Fury จะอยู่อันดับท้ายตารางก็ตามนะครับ แต่ว่า 3 เกมหลังสุดเนี่ยชนะมารวด ซึ่งชนะทั้งอินดี้อิกไนท์ชนะทั้งหลายต่อหลายทีม เรียกว่าประสิทธิภาพสูงนะครับ โดยเกมต่อไปของ Columbus Fury ก็จะต้องมีคิวเจอกับโอมาฮาซูเปอร์โนวาทีมอันดับ 1 ของตารางนะครับในวันที่ 25 เมษายน แล้วเป็นการเล่นในบ้านด้วยเนี่ย โอ้โห มันจะเป็นงานยากนะครับ เจอโอมาฮาด้วย แต่ถ้าเกิดพลิกชนะมาได้ นุสราจะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห งานนี้เดี๋ยวรอรับชมกันได้นะครับ 25 เมษาก็มีทั้ง 2 คู่เลยทั้งออร์แลนโดแล้วก็ Columbus Fury ยังไงรอชมรอติดตามกันกับลีกของสหรัฐอเมริกา เอาละครับมาถึงอัปเดตเกี่ยวกับอีกลีกหนึ่งกันบ้างครับ เป็นลีกจากยุโรปย้ายข้ามทวีปกันเลยทีเดียวครับ ในลีกของเยอรมนีครับที่ตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์กันอย่างดุเดือดกระแสอาจจะเงียบ แต่ผมก็ติดตามอยู่ตลอดไม่ใช่ว่าไม่ติดตามนะครับโดยสโมสรของพิมพิชยาอย่างพามเบิร์กชเวริน ตอนนี้มีลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วครับ แล้วก็เปิดหัวเบิกร่องดี โดยที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่รอบ 8 ทีม รอบ 4 ทีม ตัวของบีมหรือว่าพิมพิชาเนี่ยไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยนะครับ จริงๆก็ไม่รู้ทำไม อาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่ายังปรับตัวไม่ได้ ถ้าปรับตัวไม่ได้เนี่ยผมว่าไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบีมลงมาเล่นเยอะมากๆก่อนที่จะถึงรอบ final แล้วไม่รับโอกาสลงเล่นเลยจนสุดท้าย ในเกมล่าสุดครับเป็นเกมแมตช์ชิงชนะเลิศเกมแรก ที่ชเวลินนั้นต้องพบกับเดสเดน ซึ่งเกมนี้กลายเป็นว่าพามเบิร์กชเวลินสามารถเอาชนะไปได้แบบสวยหรู 3-0 เซต ซึ่งในแต่ละเซตโอ้โห หืดจับหืดขึ้นคอ โดยเซตแรกครับชเวลินเอาชนะไปได้ 25-23 คะแนน เซตที่ 2 เอาชนะไปได้ 26-24 คะแนน แล้วก็เซตที่ 3 เอาชนะไปได้ 25-22 คะแนน โดยผู้เล่นเป็นตัวจริงเนี่ยก็เป็นชุดตัวหลักยังไม่ใช่พิมพิชยานะครับ ก็มีเลนาโครเซอร์มีแอนเนตโฮซิก มีโคนฮันนาเฮเรราพาทิเซีย ดัมบริงซึ่งเป็นผู้เล่นที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสำหรับเกมนี้โดยแต่ละคนก็ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือควีนบีมของเราครับพิมพิชาได้รับโอกาสลงเล่นในแมตช์ชิงเกมแรกคือได้โอกาสลงเล่นในเซตที่2ครับตามมาด้วยเซตที่3เนี่ยแต่ก็ทำไปได้ถึง6คะแนนนะครับจากการโจมตี5และก็จากการบล็อก1คะแนนซึ่งยังมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีสูงถึง 31% นะครับได้โอกาสการขึ้นตีทั้งหมดเนี่ย16 ครั้งและก็ยังมีเปอร์เซ็นต์การรับบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับคือรับบอลไป19 ครั้งเสิร์ฟไปทั้งหมดเนี่ย8ครั้งครับไม่มีผิดพลาดและก็ไม่มีได้แต้มแต่ว่ายังเสถียรอยู่ในฟอร์มส่วนตัวซึ่งการที่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นผลดีและก็สร้างความมั่นใจสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวของบีมเยอะมากนะครับเพราะก่อนหน้านี้รอบ final อย่างที่ผมบอกไปไม่ได้ลงเลยนะครับผมเองก็กังวลว่าเอ้ยตอนนี้เยอรมันไม่ไว้ใจหรือเปล่าแต่พอเอาเข้าจริงๆเกมสำคัญแบบนี้กลายเป็นว่าบีมได้ลงครับกับการทำแต้มที่มันแบบไม่ห่างกันสมกับเป็นแมตช์ชิงสมกับเป็นนัดชิงมากๆโดยเกมที่2ครับจะต้องเจอกันในวันนี้นะครับเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาของเยอรมันถ้าคิดเป็นเวลาไทยก็ประมาณเที่ยงคืนที่ชวิลีนั้นจะต้องออกไปเยือนเดสเนอร์ในเกมที่2ครับถ้าเกิดชนะ3เกมรวดกลายเป็นชวิลินจะคว้าแชมป์ทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดชนะไปคนละ2เกมก็ต้องไปลุ้นกันในเกมสุดท้ายเพราะว่านัดชิงในลีกของเยอรมันเนี่ยจะเล่นกันทั้งหมด5เกมในรอบ final สับเปลี่ยนกันเล่นแต่ความได้เปรียบอยู่ที่พามเบิร์กชวิลินครับเพราะว่าเกมสุดท้ายจะเป็นการเล่นในบ้านซึ่งยังไงก็รอรับชมติดตามกันได้เลยครับแมตช์จะแข่งขันในวันนี้และผมเองก็เชื่อว่าชวิลินนั้นน่าจะเอาอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นนอกบ้านก็ตามสิ่งที่เชียร์ที่สุดเนี่ยอยากเชียร์ให้ผู้เล่นไทยของเราได้ลงนะครับอาจจะเป็นบีมที่มาฮอตในแมตช์สุดท้ายฮอตในแมตช์ชิงเลยก็ว่าได้เดี๋ยวยังไงรอชมรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย